มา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 ครับทุกคนมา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  มันจะมาเยอะไปไหน มารอบนี้นะครับคลิปที่2แล้วนะฮะสำหรับการเล่น Pokémon UNITE นะครับคลิปนี้พี่จะมาโชว์การเล่นไอตัวไฟนะมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันมันชื่ออะไรนะ มัน เป็นตัวที่พี่เพิ่งฝึกมาอีกตัวหนึ่งนะ คลิปที่แล้วบอกว่าจะเล่นไอตัวกบใช่ไหม ไม่เล่นกูไม่เล่นกูไปฝึกตัวอื่นแม่งเลย วันนี้ครับเจอตัวไฟไหนดูนี่มันชื่ออะไรไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เดี๋ยวกูขอตั้งใจอ่านก่อนนะชื่ออะไรวะ Cinderace ชื่ออย่างเท่ Cinderace ไปเราบอกจะไปบนนะฮะ skill ไฟนะครับผมเราเอา skill แรกมาก่อนเลยนะฮะนี่เราจะตีมันครบ3ทีแล้วเราใช้ skill นะ1 2 3รอลัดครับรอลัดนั่นไงเพื่อนลัดไปก่อน1 2 3เนี่ยแล้วค่อยใช้มันจะแรงกว่านะมันจะแรงกว่าการที่เราไปใช้ skill เปล่าๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ก็สังเกตเอามันก็แรงนะ3เนี่ยโอเคเราลัดได้เว้ย1 2 3เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นขีดเห็นป่ะ stack มันอะถ้าตีอีกทีนึงมันจะแรงขึ้นเห็นไหม1 2 3แต่เราใช้ skill แทนตุ้มแล้วเราจะได้ stack มา1ด้วยเห็นไหม เราจะตี2ทีอ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยกูมัวแต่อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนพี่นี่พี่นก ไปไหนไปไหนก็ไปไหนเหรอไปไหนเหรออ้าวอ้าว1 2 3ตุ้ม1 2ตุ้ม double kill โอ้เกินมันโหดเกินต้องรีบไปชูดนะรอบเนี้ยต้องรีบโอ้โหไม่ทันแล้วว่ะ ไม่ทันแล้วว่ะ คือเจ้าซี่เอาบอกโอ้โหเจ้าซี่เอาบอก มึงเตะกูทีเดียวตายเลยเหรอเฮ้ย ทำไปเล่นไปไอ้เชี่ยเพื่อนกูกลายร่างหมดแล้วไอ้เวน กูเนี่ยยังไม่ได้กลายร่างเลยป่ามันมาแก๊งกันเมื่อกี้ป่ามันจะตายแล้วว่ะเฮ้ยเอามาดิ1 2ตูมเฮ้ยเพื่อนไล่ไปไล่ไปไล่ไปไล่อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย แดดโอ้โหแดดติด1ใจเย็นใจเย็น2 3 skill แรงอยู่นะแรงอยู่นะแต่มันอยู่ในป้อมถ้ามันอยู่ในป้อมนี่มันจะได้ skill แบบเรียกว่าไงเกาะเพิ่มวิ่งเร็วขึ้นเลือดเด้งอีกไอเวน เกมนี้นี่คือแบบประมาทไม่ได้นะไปบวกหน้าป้อมมันนี่จบเลยนะ นี่ stack ตรงเนี้ยสังเกตนะ stack 2อันถ้าเราตีครบ3ครั้งมันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปนะทุกคนแล้วแต่ตัวละครนะอันเนี้ย เอาแล้วนะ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 อันนี้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกมมันน่าเบื่อจริงเลยนะเกมมันน่าเบื่อจริงเลยเราเก็บแต้มไปก่อนแล้วกันนะเรามีอยู่15อันตอนเนี้ย ขอหน่อย18แล้วเว้ยมากูแปลงร่างละแปลงร่างเนี่ย ยังดีเว้ยที่แปลงร่างแต่เดี๋ยวรอเรา skill ก่อนคือถ้าเรามี skill หนึ่งที่มันอัปเกรดที่มันปาลูกไฟอ่ะอันนั้นมันจะโหดอุ้ยเหี้ยออกก่อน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 แรงที่ไปแรงแรงแรงถอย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 อ้าวอ้าวคิดสั้นอ้าว อะไร flicker ไปดิ flicker ไปดิ flicker ไปดิ มาดิมาดิเข้ามาดิมา เฮ้ยนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะตีตัวนี้นะเพื่อให้เราจะได้ลูกบอลเยอะๆแล้วเราก็จะไปชูตใส่มันไวๆนั่นเอง เดี๋ยวเรารอ skill เรา up ก่อนเวล7อะ อย่าให้มันชูตอย่าให้มันชูตเพื่อนรักเฮ้ยสวยสวยกู dash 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 โอ้โหเพื่อนตีไวจัดเลย เพื่อนตีโคตรไกลเลยเฮ้ยขอหน่อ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 ยที30เต็มแล้วเฮ้ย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 เหี้ยละหยาบหยาบกูหยาบกูหยาบเพื่อนกูหยาบช่วยกูหน่อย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 ไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อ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 ยแล้ว ช่วยกูหน่อยแล้ว เรียบร้อยเว้ยเก็บไว้ เก็บไว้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 เออไม่ได้แดกกูหรอก30แค่กูชูดล่างเลยบัว โอ้โหทุกคนเกมค่อนข้างที่จะไม่ได้ชูดเลยเหี้ยผ่านมา4 นาทีแล้วไอ้เวน4 นาทีไม่ได้ชูดเลยเออ4 นาทีมันไม่ได้ชูดเลยเนี่ย ทำยังไงเนี่ย พวกมึงเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลิซาดอนแล้วทุกคน เอ้าตายนะ พอชูดชูดชูดเหี้ยแม่งไม่ให้กูชูด ตายไปมึงไอ้เวนตายไปตายไปตายไปเรียบร้อยขอนี่เดี๋ยวได้ลูกไฟไปแล้ว เอ้าแล้วกูไปชูดแล้วเออ อยู่ไกลไปเมื่อกี้มันกดไม่ได้นี่ skill นี้เรามาแล้วนะทุกคนโอเคเรา up skill แล้วครับเนี่ยมันจะแรงมาก skill เนี่ย ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันเน้นตีแล้ววิ่งออกตีแล้ววิ่งออกแบบเนี้ย เออ แต่ยังไม่มีฝั่งนู้นมาเราตีอันนี้ได้เราก็จะชูดได้ไวขึ้นนะทุกคนนะ อุ๊ย เชี่ยมันมาลัดกูมั้เนี่ยไอเวน เอาดิเอาดิตีไปตีไปน้องไอ้น้องตีไป ไอ้น้องไอ้น้องกูลัดไอ้เวน เอาตายนะตายนะตายนะตูม เรียบร้อยหัวแตกมันเจออันตีเราไปน้องๆไม่ต้องกลัวเราชุดพี่ชุดเรียบร้อยครับเรียบร้อยป้อมมันแตกป้อมมันแตกพี่ขอไล่เก็บก่อน นี่เห็นปะอะไรนะเรียกว่าอะไรนะนักเตะเที่ยวหนึ่งยี่เหี้ยนี่ควงบอลทั้งวันอะ <laughs> แม่งควงบอลทั้งวันอะเออ ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยล่างมันเอาเรื่องกันนะล่างอะโอ้ยล่างโอ้สบายตานี้เหมือนจะชิวๆอะน้องๆเหลือ4 นาทีนะ2 นาทีสุดท้ายนะไอตัวเขาเรียกว่าไง Dark Slayer มันจะเกิดเออกูเรียกมั่วไปหมดอะ <laughs> ใครเล่น ROV นี่เปรียบเทียบไปเรื่อยอะนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ากลัวจังเลยโอ้น่ากลัวจังเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้กูได้เลือกก่อนนะมึงจะโดน ตีบอลใส่หัวมันหนึ่งทีดิเนี่ยเราตอดมันอยู่นอกๆได้นะมึงถ้ามันเข้ามาชูดไม่ได้หรอครับ นี่ไง หนึ่งทีมาดิรักษาป้อมยิงชีแบบมึงก็มาดิ พี่ว่ามันไปล่างแล้วว่ะพี่ไปแอบลักหลับชูดไปดีกว่าพี่มี40อะน้องๆฮะนั่นไงมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วเสร็จกูโอ้โหเสร็จกูเสร็จกู หวานหวานเลยหวานหวานเลย นี่ไง หวานหวานเกมนี้เขาจะนะอะไรคิวคงคิวอะไรมันไล่คิวอะไรกันเอาแล้วมอนกูหายไปไหนหมดวะไอเวนอ๋อมันเพิ่งเกิด อุ๊ยเฮียอุ๊ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วครับน้องๆอุ๊ยน้องๆไอ้เฮียมึงโอ้โหว้าวอย่าว้าวอย่าว้าวน้องๆขอร้องเรารู้นะว่านายอยู่นี่อะฮะ เรารู้นะอย่าให้เรารู้นะ รอรัดอะสิ จะมีคนรอรัดเราหรือเปล่านะ จุ๊บกลูนั่นไงไอเวนกูว่าแล้วไอเวน เอ้ยเยอะเพื่อนๆมึงอยู่ไหนกันหมดเพื่อนๆมึงชูดอะไรล่ะ โอ้โหมันเยอะว่ะเอ้าคิดสั้นคิดสั้นมึงเจอลูกไฟมึงรู้สึกไหม มึงอ่ะ ลูกคิว อยากหนึ่งหนึ่งไอ้นี่มานานละ ไปไหนอะ ไปไหนหัวแตกโอ้โห เต่าปั่นไปก่อน ไม่งั้นมันโดนลูกเตะเซี่ยวเหรินยี่แล้วแน่น้องๆไม่ต้องกลัวเลยจังหวะนี้เอาซ่าซ่าซ่าจัดซ่าจัดกูเนี่ยซ่าจัดไอเวนรู้จักไหมรู้จักไหมโอ้โห นิดเดียวไอ้เหี้ยกูจะตายเลยเวนเฮ้ยไอ้นี่มันชักจะเหิมเกริมว่ะ ที่เด้งเรามาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราจัดเด้งใส่หน้ามันทีนึงว่ะ สักทีไว้เนี่ย ไปไหนเนาะ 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 ไปไหน ไปไหน จะไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ เฉย โอ้โหเหี้ยแม่งไปพร้อมขึ้นสึนามิเลย เหี้ย ตัวมึงนี่เกิดมาหนีไง อะไรโอ้โหแม่งแรงชิบหายน้องๆเกินว่ะ เกินบอลกูมี40ลูก50ลูกกูไม่ได้ชูดเลยเหี้ย มันมาดักกูปะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรู้ดีอ่ะ โอ้โห โอ้โหตอนนี้จะหยาบหรือจะไม่หยาบ หรือจะชนะไหมเนี่ย เราได้ชูดไปกี่ทีเองเนี่ยได้ชูดไปแค่ 2-3 ทีเองมั้งเนี่ย เหี้ยเหลือ9วิกูว่าแพ้ว่ะ <laughs> กูว่าแพ้แน่เลยอ่ะ เออดีเจริญเจริญเจริญ กลัวแพ้อย่างเงี้ยหยาบกูว่าหยาบนั่นไงเรียบร้อยหยาบไอ้เหี้ย มันไม่ได้ชูดอะ ข้างเราข้างล่างมันเล่นไม่ไหวอะ โอ้โหจบละ เนี่ยเราชูดไป70เองอะ ท้อเลยแบบนี้ท้อเลย อ่ะเอาไม่เป็นไรเอาเกมแพ้มาให้ดูมั่งก็ได้ เออไม่เป็นไรหรอกเกมแพ้มาให้ดูก็ได้ โอเค โอ้ย เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ